วัดเจดีย์หลวง เป็นวัดอารามหลวงในจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะคะ จะพาชมรอบๆของเจดีย์หลวงทั้งสี่ด้าน เป็นเจดีย์เก่าแก่ ชมบรรยากาศรอบๆดูนะคะ